เปิดตัวปุ๊บก็พร้อมให้จองปั๊บเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 Series 5G รอบนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 27,900 บาทเท่านั้น แต่ว่ายังมีเรื่องของโปรโมชั่นการจองส่วนลดพิเศษ และของแถมอีกมากมายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นถูกสุดๆเนี่ยสามารถหาได้ที่ 9,900 บาทนะครับผมและมีโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่ที่รอบนี้จัดเต็มนะครับสามารถเอาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเครื่องเก่าๆนะครับรวมกัน 3 ตัวมาแลกซื้อ Galaxy S21 Series ได้ด้วยครับ ส่วนโปรจองกับเครือข่ายนะครับขอเริ่มที่ AIS ก่อนนะครับผมอันนี้เขาบอกว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นแบบติดแพ็กเกจนะครับผมสำหรับตัว Samsung Galaxy S21 ส่วน Galaxy S21 Plus นะครับจะเริ่มต้นที่ 18,900 บาทนะครับส่วน Ultra นั้นเริ่มต้นที่ 19,900 บาทครับแต่ว่ายังสามารถครับใช้ส่วนลดจาก AIS Point นะครับลดเพิ่มอีกสูงสุด 2,000 บาททำให้ราคาเริ่มต้นของทุกรุ่นนะครับลบหายไปอีก 2,000 บาทนะครับก็จะเป็น 7,900 16,900 แล้วก็ 17,900 นั่นเองนะครับโดยสามารถจะเลือกผ่อน 0% ได้นานถึง 24 เดือนนะครับและถ้าเกิดว่ามีบัตรเครดิตที่ร่วมรายการด้วยเนี่ยจะได้รับ cashback คืนถึง 28% แต่ถ้าเกิดต้องการผ่อนยาวๆไปเลยเนี่ยก็จะมีผ่อน 0% 40 เดือนด้วยส่วนของ AIS Best Buy นะครับที่ไม่มี Serenade นะครับอันนี้จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18,900 บาทครับสำหรับ Samsung Galaxy S21 แล้วก็ 23,900 บาทสำหรับตัว S21 Plus แล้วก็ 27,900 บาทสำหรับ Galaxy S21 Ultra ครับซึ่งอันนี้ก็สามารถเลือกผ่อนได้เช่นกันนะครับ24 เดือนได้ cashback 40 เดือนไม่มี cashback นะครับแล้วก็การออเดอร์กับ AIS เนี่ยก็จะได้ของแถมนะครับเป็นตัว Travel Adapter เหมือนกันนะครับหัวชาร์จ 25 วัตต์ส่วนใครต้องการซื้อเครื่องเปล่ากับ AIS นะครับผมก็สามารถซื้อได้พร้อมกับส่วนลด 1,000 บาทไม่ติดสัญญานะครับก็จะเริ่มต้นที่ 26,900 สำหรับ S21 นะครับแล้วก็เป็น 32,900 สำหรับรุ่น Plus แล้วก็ 38,900 สำหรับตัว Ultra ซึ่งการซื้อเครื่องเปล่าเนี่ยจะได้ของแถมเพิ่มเติมนะครับคือ Galaxy Buds แล้วก็ Galaxy Smart Tag ด้วยนะครับมาต่อกันที่ TrueMove H นะครับกับราคาโปรโมชั่นพ่วงโปรนะครับผมเริ่มต้นนะครับถูกสุดคือ 9,900 บาท 18,900 บาท แล้วก็ 19,900 บาทครับตามรุ่นเลยแหละแต่ว่าของ TrueMove H เนี่ยเขาจะมีส่วนลดเพิ่มเติมสำหรับลูกค้าที่มีการย้ายค่ายเบอร์เดิมมานะครับลดเพิ่มได้สูงสุด 5,000 บาท แล้วก็สามารถใช้ True Point มาหักเพิ่มเติมนั่นอีกนะครับลดไปอีก 2,000 บาทโอ้โหถ้านับกันแล้วเนี่ยก็น่าจะลดไปหลายพันเหมือนกันนะครับผมยังไงลองเช็คดูเรื่องของโปรโมชั่นกับส่วนลดดีๆแล้วกันส่วนการผ่อนนะครับอันนี้สามารถจะ
Okay.
0% ได้นานสูงสุดถึง 48 เดือนแล้วก็สามารถรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 25% กับบัตรที่ร่วมรายการด้วยนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าสิทธิ์ตรงนี้เฉพาะลูกค้าที่เป็น True Black True Red หรือว่า True Blue Card เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันลูกค้าใหม่นะครับเปิดเบอร์หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเข้ามาเนี่ยก็สามารถซื้อ Galaxy S21 Series จาก TrueMove H ได้นะครับในราคาเริ่มต้นที่ 18,900 บาทนะครับแล้วก็ 23,900 บาทสำหรับตัว Plus แล้วก็ตัว Ultra นะครับ 27,900 บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการย้ายค่ายมาหรือว่าเปิดเบอร์ใหม่เนี่ยก็รับส่วนลดไปเลย 5,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ผ่อน 0% 48 เดือนนะครับพร้อมรับเงินคืน 25% จากเครดิตได้ด้วย โดยของแถมที่จะได้นะครับก็จะเป็นตัวของ Travel Charge Adapter ส่วนการซื้อเครื่องเปล่านะครับผมทาง TrueMove H เนี่ยก็มีโปรโมชั่นลด 1,000 บาทครับสำหรับการซื้อพร้อมกับซิมเติมเงินนะครับและถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าปัจจุบันนะครับที่ใช้งาน 6 เดือนขึ้นไปในระบบรายเดือนนะอันนี้ลดเพิ่มอีกนะครับผมโดย S21 เนี่ยจะเริ่มต้นที่ 25,400 บาท ตัว Plus 31,400 บาท แล้วก็ Ultra อยู่ที่ 37,400 บาทครับซึ่งการซื้อเครื่องเปล่านะครับจะเป็นการพร้อมกับซิมเติมเงินหรือว่าเป็นลูกค้ารายเดือนปัจจุบัน 6 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ของแถมเพิ่มเติมมาเป็นตัวของ Galaxy Buds แล้วก็ Smart Tag ส่วนทางค่าย dtac ครับก็มีโปรโมชั่นส่วนลดนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็น Platinum Blue Member นะครับผมอันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ 9,900 บาทใน Galaxy S21 นะครับ Plus อยู่ที่ 17,900 บาท แล้วก็ตัว Ultra น่าจะเริ่มต้นที่ 20,900 บาทครับ อันนี้ก็พ่วงโปรโมชั่นแพ็กเกจกันไปนะครับ ส่วนลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งานน้อยกว่า 6 เดือนนะครับ หรือว่าเป็นลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่เนี่ย ก็สามารถจะรับราคาพิเศษเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นที่ 11,900 บาทในตัวของ Galaxy S21 นะครับ อันนี้ก็ต้องผูกโปรไปนะครับ แล้วก็ 19,900 บาทตัว Plus แล้วก็ 22,900 บาทในตัว Ultra นะครับผม และถ้าเกิดว่าเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเนี่ยจะรับส่วนลดเพิ่มอีก 1,500 บาทด้วย ส่วนสิทธิ์ในการซื้อเครื่องเปล่าราคาพิเศษไม่ติดสัญญานะครับ อันนี้ก็สำหรับลูกค้า Platinum Blue Member ขึ้นไปเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะได้รับส่วนลดไปรุ่นละ 2,000 บาทนะครับ S21 อยู่ที่ 25,900 แล้วก็เป็น 31,900 สำหรับตัว Plus แล้วก็ Ultra อยู่ที่ 37,900 บาท ซึ่งโปรโมชั่นติดสัญญานะครับก็จะได้หัวชาร์จ Travel Adapter แถมไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการซื้อเครื่องเปล่าเนี่ยก็จะได้ตัวของ Galaxy Buds แล้วก็ Galaxy Smart Tag ด้วยนะครับส่วนโปรโมชั่นจากทางฝั่งร้านค้าออนไลน์นะครับก็ต้องบอกว่าส่วนมากจะเป็นส่วนลดเพิ่มเติมที่ได้มาจากโปรโมชั่นของพวกบัตรเครดิตนะครับผมแล้วก็ราคาตัวเครื่องเนี่ยก็จะใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่น Lazada นะครับก็ราคามาตรฐานเลยครับ 27,900 33,900 แล้วก็ 39,900 นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมีส่วนลดของพวกบัตรเครดิตอย่าง Citibank บัตร Citi Lazada นะครับ SCB แล้วก็ UOB นะครับแล้วก็บางค่ายก็จะมีโค้ดพิเศษสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะครับแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าสิทธิ์จะเต็มแล้วหรือยังนะครับซึ่งการซื้อเครื่องเปล่าครับก็จะได้ของแถมเป็นพวก Galaxy Buds Live Galaxy Buds Pro แล้วก็ Smart Tag ครับขึ้นอยู่กับรุ่นที่เราเลือกซื้อกันไปนะครับส่วน JD Central นะครับผมก็อัดโปรโมชั่นนะครับแจก point กันเต็มพิกัดไปเลยนะครับสามารถได้รับ point สูงสุดถึง 459,000 point นะครับอันนี้เราเป็นการซื้อตัวท็อปสุดนะครับอย่างตัว Ultra 16512 นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงราคาก็เท่ากันครับ279 33,900 แล้วก็ 29,900 นะครับส่วนโปรโมชั่นการผ่อนครับก็จะเป็น 0% 10 เดือนนะครับและถ้าเกิดว่าใช้บัตรเครดิตที่ร่วมรายการก็จะมีเครดิตเงินคืนให้ด้วยนะครับ 10% อย่างเช่น SCB หรือว่า Central The One และก็รับของแถมนะครับเพราะเป็นเครื่องเปล่านะครับได้ Galaxy Buds กับ Galaxy Smart Tag นั่นเองตามรุ่นที่เราเลือกซื้อกันไปส่วนการจองกับ Shopee นะครับผมอันนี้ก็ราคาตั้งต้นมาตรฐานเหมือนกันนะครับ 27,900 33,900 แล้วก็ 39,900 นะครับมาพร้อมกับส่วนลด 10% กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการครับอย่าง SCB นะครับผมแล้วก็จะได้รับเป็นโค้ดนะครับรับ coin cashback สูงสุดถึง 4,000 coin ครับเอาไปซื้อของอื่นต่อได้และเนื่องจากเป็นการจองเครื่องเปล่านะครับก็จะได้รับเป็น Galaxy Buds แล้วก็ Smart Tag ไปด้วยนะครับพร้อมกับหัวชาร์จนะครับ Travel Charger ส่วนโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่ของ Samsung นะครับผมรอบนี้มีโปรเสริมพิเศษมาเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย1เครื่องแลก1เครื่องเท่านั้นแต่ว่าตัว S21 Series นะครับสามารถนำเอาสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเก่านะครับ3เครื่องมาแลกซื้อ S21 Series ได้เลยนะครับ1เครื่องเรียกว่าเราสามารถนำเอาพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเก่าๆนะครับมามัดรวมกันแล้วก็ไปให้ร้านค้าของ Samsung Experience Store หรือว่า Samsung Store นะครับจัดการเช็คมูลค่าแล้วก็เป็นส่วนลดซื้อเครื่องใหม่ได้เลยเช่นเดียวกันครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้แต่ละคนตัดสินใจกันได้หรือยังนะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนดีระหว่าง Galaxy S21 ไหม 21 Plus หรือจัดเต็มตัว Ultra ไปเลยนะครับครบสเปคตัวท็อปนะครับผมแต่นี้ก็อย่าลืมนะครับเช็คเรื่องของระยะเวลาโปรโมชั่นก่อนเพราะว่าบางโปรเนี่ยอาจจะมีจำนวนจำกัดหรือว่าอาจจะหมดเขตเร็วหน่อยนะครับจะได้ไม่พลาดกันไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับผมยังไงฝากไปดูคลิป hands-on ได้นะครับแล้วก็เร็วนี้ครับเดี๋ยวจะมีคลิปรวมฟีเจอร์ทั้งหมดของ Samsung Galaxy S21 Series นะครับรวมถึงเรื่องของความแตกต่างระหว่างรุ่นด้วยนะฮะยังไงเราติดตามกันได้เพราะว่ายังมีเวลาให้เราได้กดจองอีกแป๊บหนึ่งนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่อง droidsans ด้วยละกันนะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ